โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone สิบเอ็ดPro หกสิบสี่ กิกนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับผม แบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องศูนย์ไทยแท้นะครับ อ่า โอเค นี่ แบตอยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ โมเดล ที เอช นะครับ ตัวนี้สภาพเครื่องสวยมากครับ แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ นี่ผมให้ดูรอบๆบอดี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ คือตำหนิเสียหายแทบจะไม่มีเลยนะครับ มันสวยมาก จอติดฟิล์มแล้วนะครับ ผมเพิ่งติดใหม่นะครับ นะ แล้วก็ตรงเลนส์กล้องจะมีฟิล์มอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ฝาหลังก็สวยๆเลยนะครับ พวกนี้มันไม่มีรอยเลยครับผม สีนี้สวยมาก เป็นสีเขียว มิดไนท์กรีน นะครับ นี่นะครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็ขายให้ราคาพิเศษนะครับ ขายให้ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พอครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้สภาพสวยกริบเลย คือสภาพสวยครับผมเนี่ย ให้ดูชัดๆเลยนะครับ ตำหนิแทบจะไม่มีเลยครับผม คือสภาพมันดีมาก สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ สิบเอ็ด Pro หกสิบสี่ กิก สีเขียว มิดไนท์กรีน นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์มีกล่องนะครับ มีกล่อง มีชุดชาร์จ แต่หูฟังไม่มีนะครับ หูฟังไม่มีนะครับ มีชุดชาร์จให้อย่างเดียวนะครับ มีกล่องให้นะครับ เครื่องศูนย์ไทยสภาพงามๆเลยครับผมตัวนี้ ก็รีวิวให้ดูรายละเอียดชัดๆนะครับ ช่วงนี้ของจะเข้ามาเยอะหน่อยนะครับ คือมันเข้ามาเยอะแต่ว่ามันขายไม่ค่อยออกครับ เงียบมากเลยครับผม ก็มีเวลามาทำให้ดูนะครับ ถ้าสินค้าขายออกตัวไหนที่ไม่ได้สนใจคือสามารถทักไลน์มาได้นะครับ ถ้าขายแล้วทักมาในในเพจก็ได้หรือว่าจะในไลน์ก็ได้นะครับ ตัวไหนขายแล้วก็คือจะแจ้งนะครับ แต่พวกนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ไอ้ล็อตก่อนๆขายไปหมดแล้วครับ ล็อตนี้เข้ามา สี่ห้า ตัวหลายหลายหลายอย่างอยู่ครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็ฝากด้วยนะครับ สิบเอ็ด Pro หกสิบสี่ กิกนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สภาพสวยมากครับผม ครบกล่องนะครับ ขอบคุณมากครับ